เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมนะก็อยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับผมก็วันนี้ก็คือจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอัปเดต patch ใหม่เองนะครับก็ตามที่ผมเคยบอกนะครับผมว่าระยะเวลาในการหมดเวลาของตู้โกเรียลเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกว่าจะมีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามานั่นเองนะครับซึ่งจะมาในอีก สิบห้า วันนั่นเองนะครับหากคุณผู้ชมยังไม่รู้เนี่ยว่า patch ใหม่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจอัปเดตมาบ้างก็จะมาพาไปรับชมคร่าวๆนะครับก็บอกเลยว่าของแต่ละอย่างเนี่ยสุดจริงๆเลยนะครับแล้วก็จะบอกข่าวสารเกี่ยวกับเซิร์ฟ Advance ด้วยนะครับเพื่อแบบทุกคนจะได้เข้าไปเล่นกันก่อนนั่นเองเข้าไปทดลองเกี่ยวกับของใหม่อะไรก่อนใครเลยนะครับโอเคครับผมก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมในตัวเกมกันก่อนเลยนะครับวันนี้ก็คือมีกิจกรรมสายฟรีอัปเดตมาด้วยนะนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับซึ่งนี่เลยนะครับก็คือจะมีกิจกรรมเตรียมปล้นครั้งยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับก็คือจะมีการทำภารกิจนั่นเองนี่เห็นไหมคุณผู้ชมก็คือทำภารกิจเอาตัวรอดทำ damage สังหารศัตรูทำลายยานพาหนะดึงเพื่อนเล่นโหมดปกติอะไรประมาณนี้เลยคุณผู้ชมก็จะได้รับมาเป็นโทเค็นหน้ากากทรชนนั่นเองนะครับแล้วก็ได้จะรับมาเป็นเป็นเครื่องผลิตเงินด้วยนะครับซึ่งสามารถนำมาแลกเป็นน้องมิวน้อยได้ฟรีๆนั่นเองหรือว่าเป็นน้องคิตตี้ไฮส์นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เลยนะครับก็คือสามารถนำโทเค็นตัวหน้ากากทรชนแปดชิ้นเนี่ยเอามาแลกเป็นน้องคิตตี้ไฮได้แบบฟรีๆเลยนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็ตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงวันที่สิบหกเลยนะครับก็สามารถมาทำภารกิจเพื่อรับของฟรีกันได้นะครับมาดูกันที่ต่อไปเลยนะครับก็บอกเลยว่ากิจกรรมตัวนี้มีวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับก็คือท่าทางสุดฮอตเพียงเก้าสิบเก้า diamond เท่านั้นนะครับจากปกติสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับนี่ใครยังไม่มีท่าทางไหนก็สามารถมาซื้อกันได้ผมยังไม่มีท่าทางสายเลยเนี่ยคุณผู้ชมนะท่าทางชิมมี่เนี่ยตัวเนี้ยผมยังไม่มีเลยผมต้องซื้อแล้วแหละนี่คุณผู้ชมก็ผมซื้อไปเลยแล้วกันนะครับนี่โชคดีจัดเขาเอามาขายนะครับก็บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับมีของกลับมาขายแล้วท่าทางก็ลดสุดๆไปเลยนะครับเก้าสิบเก้า diamond เท่านั้นเพียงวันนี้วันเดียวเท่านั้นก็คือวันนี้เนี่ยวันที่เก้าเดือนเก้านะครับก็บอกเลยว่าห้ามพลาดรับชมกันที่อัปเดตต่อไปเลยนะครับ Lucky Royale อัปเดตมาเหมือนกันเลยนะครับเป็นทางด้านของ พี เก้าสิบ ของเรานั่นเองนะครับนี่มาแล้ว Weapon Royale Make It Rain นั่นเอง พี เก้าสิบ ของเรานะครับตัวนี้เพิ่มอัตราในการยิงถึงสองหน่วยเลยนะแล้วก็เพิ่มระยะอีกหนึ่งหน่วยนั่นเองแล้วก็ลดความเร็ว reload ไปนะครับก็บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ยโคตรจะหรูหราเลยนะครับผมนี่เป็นไง ป๊าดนี่มีเงินแบบพอกเลยนะครับผมนะเออมีเงินรอบๆเลยนะครับก็สามารถมาหาสุ่มกันได้ตั้งแต่วันนี้นะครับเก้ากันยายนจนถึงยี่สิบห้ากันยายนนี้เท่านั้นนะครับโอเคผมก็เดี๋ยวถึงเวลาที่เราจะมาพูดถึง patch ใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามากันแล้วนะครับผมนะ ซึ่ง patch ใหม่เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับไปกันเลยอ่านี่เลยนะครับอย่างแรกที่จะมาใน patch ใหม่ก็คือจะเป็นตัวละครใหม่นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับจะเป็นเหมือนตัวละครผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะอยู่แบบพื้นหลังก็คือเกี่ยวกับ trap นั่นเองนะครับไม่รู้ว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับ trap หรือเปล่าอาจจะเป็นอ่าดีเจหรือเปล่าเป็นอะไรเอ่ยอ่าก็ต้องลุ้นกันแล้วนะครับว่าสำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ก็น่าจะเกี่ยวกับ trap หรือเปล่าเพราะว่าข้างหลังเนี่ยพื้นหลังของเขาเนี่ยก็คือจะเกี่ยวกับตัว trap ตัวแรปเปอร์อะไรประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็คือเราสามารถเจอตัวละครนี้ได้หรือว่าทดลองตัวละครนี้ได้ใน Advanced Server นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากทดลองเซิร์ฟ Advanced ก็สามารถไปลงทะเบียนก็ได้แล้วนะครับก็คือเมื่อเราไปลงทะเบียนแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือเราจะสามารถทดลองของใหม่ได้ก่อนใครเลยก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์หลักของเราเลยนะครับก็บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดเลยใครอยากเล่นของใหม่อยากเล่นตัวละครใหม่อยากเล่นปืนใหม่เนี่ยก็สามารถไปลงทะเบียนกันได้เลยนะครับก็ลิงก์ก็เดี๋ยวนี่เลยนะครับก็คือสามารถมาลงทะเบียนได้เนาะ เอฟ เอฟ เอส วัน ดอท การีนา นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมก็สามารถมาลงทะเบียนได้เลยนะครับก็เขายังไม่บอกข้อมูลว่าจะเปิดเซิร์ฟวันไหนนะครับแต่สามารถดาวน์โหลดลิงก์ได้ในวันที่สิบนั่นเองนะครับก็สามารถมาลงทะเบียนก็ได้แล้วนะเนี่ยล็อกอินผ่าน Facebook ไปเลยแล้วก็ลงทะเบียนไปเลยนะครับผมนะผมก็สอนไปหลายคลิปแล้วก็ขอไม่สอนซ้ำก็แล้วกันนะครับมาดูกันที่อัปเดตต่อมาเลยนะครับรั่วไหลเราจะมีอาวุธใหม่สองตัว เอ็ม สองสิบเอ็ด Woodpecker ใช่ป่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะมี Parafal ในกองหน้าเองนะครับซึ่งเนี่ยก็คือการอัปเดตที่ยังไม่มาถึงเนี่ยเราได้รับข้อมูลพิเศษเกี่ยวกับอาวุธต่อไปนี้ที่จะมาในเซิร์ฟเวอร์ขั้นสูงต่อไปหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ Advanced นั่นเองนะครับจะเข้ามาเองนะครับก็คือเราจะสามารถทดสอบปืนสองปืนนี้ได้เนี่ยอยู่ที่เซิร์ฟ Advanced นั่นเองนะครับคุณผู้ชมจะสามารถเจอปืนนี้ได้ในเซิร์ฟ Advanced เลยก็บอกได้เลยว่าใครอยากลองเล่นของใหม่ของเท่ๆเนี่ยก็ต้องไปลงทะเบียนกันเลยนะครับเออนี่เลยนะครับก็คืออย่างแรกเลยครับผมก็คือจะเป็นปืน Parafal หรือเปล่านะครับเกี่ยวกับปืนไรเฟิลต่อสู้ Parafal เป็นการดัดแปลงของปืนไรเฟิล เอ็ม เก้าหกสี่ นะครับสร้างโดยชาวบราซิลนั่นเองนะครับก็อาวุธตัวนี้นะก็จะเป็นปืนประเภทไรเฟิลที่ใช้กระสุน เอ อาร์ นั่นเองนะครับก็คือตัวนี้จะมีความเสียหายมากและความคล่องตัวที่ดีนั่นเองนะครับก็ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าปืนตัวนี้มันชื่อว่าอะไร Parafal หรือเปล่าคุณผู้ชมเอ่อไม่มั่นใจนะคุณผู้ชมปืนตัวแรกเนี่ยตัวนี้ก็คือเป็นปืนใหม่เหมือนกันเลยเดี๋ยวใครรู้จักหรือว่าเคยเห็นในเกมไหนก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าอ่ามันคือปืนอะไรนะครับ Parafal น่าจะเป็นปืน เอ อาร์ คล้ายๆ เอ เค หรือเปล่าประมาณนั้นหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นคล้ายๆ เอ เอ็น เก้าสี่ หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นกันดูเลยนะครับแล้วก็ปืนต่อมานะครับก็คือจะเป็นปืน เอ็ม สองสิบเอ็ด Sniper Weapon System นั่นเองหรือว่า เอส ดับเบิลยู เอส นั่นเองนะครับจะเป็นปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัตินั่นเองต้นกำเนิดจากอเมริกานะครับซึ่งได้รับแรงบันดาลใจและดัดแปลงมาจาก เอ็ม สิบสี่ นั่นเองนะครับเออก็คือจะเป็นปืนคล้ายๆ เอ็ม สิบสี่ นั่นเองหรือว่าคล้ายๆกับ เอส วี ดี นั่นเองนะครับอ่าตัวนี้เลยก็คือจะเป็น เอ็ม สองหนึ่ง นั่นเองนะครับเป็นคล้ายๆปืน sniper นั่นเองคล้ายๆ เอส วี ดี อะไรประมาณนี้เลยนะครับแต่จะใช้กระสุน เอ อาร์ นั่นเองมีความสามารถในการเจาะเกราะสูงด้วยนะสำหรับปืนตัวนี้ก็เป็นที่รู้กันว่ามีความแม่นยำและก็มีอันตรายถึงชีวิตนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลของปืนใหม่ที่จะอัปเดตมาในเซิร์ฟเวอร์ Advanced นั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งยังมีของใหม่อีกมากมายเลยที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปสามารถทดลองได้ในเซิร์ฟ Advanced นะครับแล้วก็จะมีพวกตัวสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยการอัปเดต patch ใหม่ก็จะมีพวกสัตว์เลี้ยงมีตัวละครใหม่เอ้ยมีปืนใหม่นี่นะครับก็ patch ที่แล้วก็คือจะมีปืนอักมานะครับแล้วก็จะมีเพนกวินมาใช่ไหม patch นี้ก็คือจะมีเกี่ยวกับตัวคู่หูใหม่นะครับก็บอกว่ามันจะเกี่ยวกับแบบ pumpkin อะไรประมาณนี้เกี่ยวกับฮาโลวีนนั่นเองนะครับอ่าส่วนข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครใหม่หรือว่าตัวละครผู้หญิงใหม่ที่แบบอ่ามีรูปข้างหลังเหมือนแรปเปอร์นั่นเองนะครับมีแบบ background เกี่ยวกับแรปเปอร์ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาเนี่ยมีความสามารถยังไงนะครับแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาชื่ออะไรเลยนะครับผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับสำหรับคู่หูใหม่เนี่ยก็จะเข้ามาเหมือนกันเลยนะครับก็อาจจะเกี่ยวกับเทศกาลฮาโลวีนหรือเปล่านะครับที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะครับอัปเดต patch ใหม่ก็จะเข้ามาในอีกสิบห้าวันเองนะครับซึ่งตัวละครใหม่ก็ตอนนี้ก็คือมีตัวละครเข้ามาใหม่ด้วยใช่ปะตัวละครใจนั่นเองนะครับก็สามารถไปดูได้ที่ตัวละครเลยนะครับก็คือมันเข้ามาแล้วแต่ยังไม่วางขายเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะขายในรูปแบบไหนอีกนะครับแต่ว่าเซิร์ฟอินเดียเนี่ยรู้สึกว่าเขาเอามาแจกฟรีนะครับผมนะเซิร์ฟไทยไม่น่าจะแจกฟรีนะครับผมนะก็เป็นตัวละครของทางอินเดียนั่นเองนะครับเขาเอามาทำภารกิจแล้วก็แจกฟรีเลยนะครับโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยสำหรับการอัปเดต patch ใหม่นะครับก็อัปเดตคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ